ราชบุรีนะครับ ลงน้ำได้นะครับ วิ่งบนบกได้ บินสูงเป็นกิโลนะครับ นี่บินนิ่มๆช้าๆ ดูตอนลงนะครับ ลำนี้สามารถหมุนรอบตัวเองได้นะครับ ซ้ายขวา อยู่ในน้ำก็ใช้เป็นหางเสือนะครับ อยู่บนบกก็ใช้เป็นปีกเลี้ยวนะครับ ลำนี้ลำเดียวบินคุ้มนะครับ ลงน้ำได้ครับ วิ่งบนบกได้ครับโดยไม่ต้องใส่ล้อ โอเคครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านหนึ่งเครื่องบิน rc กำแพงเพชรนะครับ หรือที่ Facebook แก้วใจนะครับ หรือที่ Facebook หนึ่งเครื่องบินเล็กกำแพงเพชรนะครับ เอ้ยหนึ่งเครื่องบิน rc กำแพงเพชรนะครับ เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งสองสองแปดสามครับ เบอร์โทรแก้วใจ
ศูนย์หกสามหกสองสามห้าเก้าหกค่ะ